15:38 นาทีช่วงสุดท้ายนะคะของรายการแชร์เล่าข่าวเด็ดซึ่งช่วงนี้
ครับ
เราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ
ออนไลน์อีคอมเมิร์ซ
ออนไลน์นะสถาบันที่จะมาสอนเราเรื่องของการทำออนไลน์อย่างไรให้ประสบความสำเร็จสร้างเงินให้เข้ากับ Thailand 4.0
ใช่วันนี้เราคุยเกี่ยวกับเรื่องของภาษีอีคอมเมิร์ซน่าสนใจมากๆเลยครับเพราะว่าองค์กรนี้เนี่ยได้เข้า สู่การเสียภาษีเนี่ยมาโดยตลอด
อืม
แล้วก็ในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับองค์กรของ WAG หรือว่า Worldwide Advertising Group เนี่ยสามารถค้าขายออนไลน์มูลค่า 1,000 ล้านบาท
อืม
ถามว่าเสียภาษียังชอบมีคนถามแล้วเวลาค้าขายออนไลน์ได้ยอดเยอะๆแบบนี้
ค่ะ
เข้าสู่ระบบหรือเปล่า
ใช่
ที่นี่นะครับเข้าสู่ระบบการเสียภาษีมานานแล้วแล้วก็เสียภาษีให้กับรัฐบาลมาโดยตลอด
อืม ค่ะ
แล้วที่มาที่ไปของสถาบันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรรวมทั้งคุณผู้ฟังจะได้ประโยชน์อะไรจากการไปสัมมนาหรือว่าไปเรียนออนไลน์ในครั้งนี้เพราะว่าเขามีการสอนกันแบบตัวต่อตัวน้องปริ้นคิดว่าเรียนแบบทฤษฎีกับเรียนแบบตัวต่อตัวมีคนมาจับมือทำเนี่ยอันไหนมันจะเป็นเร็วกว่ากัน
อ่า อืม ก็ต้องตัวต่อตัวสิ จะได้ทำเป็นใช่ไหมเรียนแต่ทฤษฎีบางทีอุ๊ย
ฮะ
ได้ความรู้แล้วอ้าวเราไปทำจริงลืม
ครับเราไปพูดคุยนะฮะกับผู้ก่อตั้งสถาบันแว็กครับคุณก๊อฟวงศกรวงโชติปิ่นทองอยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณก๊อฟครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณก๊อฟ
สวัสดีครับพี่เคนโดครับสวัสดีครับคุณปรินครับ
ค่ะ
วันนี้ประจวบเหมาะมากๆเพราะว่าตลอดทั้งรายการเราคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บภาษีอีคอมเมิร์ซ
อืม
ซึ่งแว็กเองเนี่ยก็เข้าสู่การเสียภาษีให้กับรัฐบาลมาโดยตลอดจริงไหมฮะ
ใช่ครับคืออย่างนี้ครับต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เราเริ่มทำนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2550 นะครับ
ค่ะ
ยอดขายทุกบาททุกสตางค์ของเรานะครับเราเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายมาตั้งแต่10 ปีที่แล้วแล้วครับ
อืม
ครับ โอ้นี่ถือว่าเป็นโมเดลต้นแบบจริงๆนะครับวันนี้สิ่งที่เราจะคุยก็คือเรื่องของการสัมมนาอีคอมเมิร์ซหรือว่าออนไลน์เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่าประเทศไทยกำลังไปในส่วนของ 4.0และหลายครั้งที่คุณก๊อฟมาคุยเนี่ยก็ได้นำคุณผู้ฟังนะครับที่ฟัง
อืม
FM 100.5 เนี่ยรุ่นละ 50 คนไปเรียนต้องถาม
ค่ะ
feedback ก่อนว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
คืออย่างนี้ครับเนื่องจากว่าหลายๆคนนะครับที่ฟังรายการนะครับแล้วก็ตัดสินใจเนี่ยอยากจะมาเรียนออนไลน์ครับ
อืม
ก็คือว่าต้องบอกว่าพื้นฐานแต่ละคนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมถามไปเลยบอกว่าในนี้ครับมีใครบ้างเคยได้เงินจากการทำออนไลน์ไหมซึ่งส่วนใหญ่แล้ว 90% ไม่เคยมีใครได้เงินจากออนไลน์เลย
อืม
ทีนี้ครับมันก็เป็นโจทย์ที่ยากมากๆนะครับในช่วงเริ่มต้นก็คือต้องปรับพื้นฐานให้ทุกคนเนี่ยใหม่เลย นะครับบางคนฟัง
ครับ
100.5 ครับเดินทางมาจากดอยอะครับ
โอ้โหไกลมาก
งงมากเลยครับแล้วก็เราก็พยายามปรับพื้นฐานให้อันนั้นเป็นเคสที่เราเนี่ยครับใช้เวลาในการปรับพื้นฐานเนี่ยเกือบร่วมเดือนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
มันส่งผลทำให้เขาอะครับสามารถที่จะขายของในออนไลน์เนี่ยเดือนล่าสุดนะครับประมาณ 17,000 บาทครับที่เป็นกำไร
อืม
อืม
เน็ตนะครับ
ครับคือความน่าสนใจของแว็กเนี่ยก็คือว่าไม่ใช่ไปเรียนอย่างเดียวคือทุกคนจะได้มีโอกาสในการค้าขายออนไลน์จริงใช่ไหมครับ
คืออย่างนี้ครับเรียนให้ทราบนะครับช่วงเริ่มต้นเนี่ยครับบางคนไม่เข้าใจบางคนนึกว่า WAG เนี่ยเป็นโรงเรียนสอนขายของออนไลน์
อืม
ซึ่งวันนั้นเนี่ยต้องใช้การปรับความเข้าใจทุกคนเล็กน้อยคือว่าวันนี้ครับ WAG Group นะครับไม่ใช่โรงเรียนที่สอนออนไลน์ครับ
ค่ะ
เหมือนโรงเรียนสอนธุรกิจอย่างนั้นไม่ใช่ครับแต่ว่า
อืม
WAG Group นะครับเป็นบริษัทที่เกิดรายได้จากการขายของออนไลน์จริงๆซึ่งในปัจจุบันตอนนี้ครับเราเองเนี่ยมีการขายของจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยครับคนที่มาเรียนกับเรานะครับเราจะไม่ได้สอนในเชิงทฤษฎีครับแต่เราจะพาทุกคนนะครับลงมือทำเอาของไปจริงขายจริงเกิดรายได้ได้จริงๆอันนี้คือสิ่งที่เราสอนให้ครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อ๋อก็คือลงสนามจริง
รู้วิธีละ อืม
อย่างนี้รุ่นนี้50คนเหมือนเดิมหรือเปล่าครับคุณก๊อฟ
รุ่นนี้คือต้องบอกว่าทุกรุ่นเนี่ยครับก็ขอรับเพียงแค่50คน
อืม
เหตุผลที่ต้องรับเพียงแค่รุ่นละ50คนเพราะอย่างนี้ครับเราไม่สามารถที่จะมีกำลังในการดูแลคนเกิน50คนต่อ1รุ่นได้เพราะถ้าสมมติว่าเรารับมา200คนแต่200คนอ่ะพูดตรงๆครับวันนี้
ค่ะ ค่ะ ไม่ทั่วถึง
มองในมุมว่าเอ้ยแล้วแว็กสอนทำไมได้อะไร
ค่ะ
เอ้ยมาสอนฟรีๆแบบนี้มีจริงด้วยหรอในโลกนี้มีของฟรีด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยคนจะชอบถามอย่างนี้ซึ่งต้องเรียนตามตรงครับคุณปิ้นพี่เคนโดครับ
อ๋อ ค่ะ
คือวันนี้ครับเราสอนเนี่ยเราสอนฟรีจริงครับแต่ว่าสอนเสร็จปุ๊บคุณสามารถไปค้าขายได้ในออนไลน์จริงเอาสินค้าไปขายของในออนไลน์ได้จริงซึ่งพอทุกคนขายของในออนไลน์ได้ถามว่าบริษัทมียอดขายไหมครับ
อืม อื
เออเนี่ยกำลังจะถามเลยว่าทำไมปีที่แล้วแว็กถึงมียอดขายขนาดนี้นะครับ
ม
1,000 ล้านบาทแล้วก็มีออฟฟิศซึ่งเป็นออฟฟิศของตัวเองเป็นอาณาจักรดิจิทัลขนาด 5,800 ตารางเมตรอยู่ใจกลางสาทรค่าเช่าก็คงไม่ใช่ถูกๆแล้วมันทำได้ยังไงฮะ
อืม
ก็คืออย่างนี้ครับง่ายมากเลยครับที่วันนี้ครับเราเปิดสอนหลายรุ่นต่อหลายรุ่นเพราะงี้ครับพี่เคนโดครับคุณปินครับคือ
ค่ะ
เราเนี่ยพาคนมานั่งเรียนออนไลน์50คน เราก็สอนไปครับเราก็พูดไปเราก็อธิบายใน concept ไปคำถามถัดไปคือว่าไม่ใช่ทุกคนที่สนใจสมมติว่าจะ50คนต่อรุ่นเนี่ยมีคนสนใจอยากค้าขายออนไลน์กับเราประมาณ20คน
ค่ะ อืม
นะครับ20คนเนี่ยครับเราก็จะพานั่งทำงานไปเลยซึ่ง20คนนี้สมมติว่าแย่สุดเนี่ยเขามียอดขายประมาณ 20,000 ต่อคน เดือนนึงเนี่ยเราก็ได้จากล็อตนึงครับยอดขาย 400,000 ถามว่าวันนี้
อืม
อืม
ครับเราสอนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับทุกวันนี้เราสอนอย่างเงี้ยมา10ปีครับพี่เคนโด
ครับ อ๋อพอเข้าใจแล้ว
ทุกวันนี้เราสอนอย่างเงี้ยมา10ปีมันก็เลยมีอาณาจักรที่เป็นออฟฟิศที่ใหญ่มากๆเพราะอะไรครับเพราะเราสอนอย่างเงี้ยทุกรุ่นทุกรุ่นทุกรุ่นก็ว่าตอนนี้ก็สอนไปน่าจะร่วมๆประมาณเกือบ500รุ่นแล้วนะครับพี่
ครับ
ค่ะ
ใครที่อยากจะเป็นรุ่นต่อไปที่ได้เรียนออนไลน์แบบฟรีๆได้ลองค้าขายจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ลองมันก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คุณสามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาได้เลยตอนนี้บอกว่ามาจาก FM 100.5 50 คนแรกเท่านั้นจะได้ไปเรียนอย่างที่คุณก๊อฟบอกนะครับในอาณาจักรดิจิทัลที่อยู่สาทรได้ค้าขายจริงๆเพราะว่าปัญหาของการค้าขายออนไลน์ก็คือไปเรียนแล้วทำไม่ได้เพราะว่ามันมีแบบหลักสูตรเยอะนะฮะทฤษฎีก็แยะไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนแต่ที่นี่จะจับมือทำจนกว่าคุณจะทำเป็นผมพูดอย่างนี้ถูกต้องใช่ไหมฮะคุณก๊อฟ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ครับ ซึ่งต้องพูดตรงๆครับ วันนี้ครับในมุมของธุรกิจนะครับพี่เคนโด วันนี้ครับทุกคนได้เราไม่ได้เราก็อยู่ไม่ได้ เราได้ทุกคนที่มาเรียนไม่ได้ ทุกคนก็อยู่ไม่ได้แต่วันนี้ครับ
อืม ค่ะ
WAG Group เนี่ยต้องสอนให้ทุกคนเนี่ยขายได้
อืม
แน่นอนเพราะอะไรครับ เพราะถ้าวันนี้คุณมาเรียนแล้วคุณขายไม่ได้ถามว่า WAG ได้อะไร WAG ไม่ได้อะไรเลย
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ครับทุกคนสบายใจได้เลย ขอแค่อย่างเดียวครับ ให้ทุกคนนะครับ เปิดใจ ที่จะลองเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่าง การค้าขายออนไลน์ให้ได้เงินนะครับพูดจริงๆแล้วมันเหมือนเรื่องผีครับ
ค่ะ อืม
เรื่องผีคืออะไรครับ มันพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันมีจริงหรือเปล่าในโลกนี้แต่การเรียนเฮ้ยการเราจะรวยในออนไลน์เนี่ยมันจะรวยได้จริงๆหรอ
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าเราไม่เคยได้เงินจากมันเลยสักบาทเดียวเรียนออนไลน์มา
ครับ
อืม
3-4 ปี ไม่เคยได้เงินสักบาท ถามว่ามีคนคนหนึ่งมาพูดว่าเฮ้ยทำออนไลน์ได้เงินได้นะ
อืม
มันก็เลยดูว่าเป็นเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
อืม
แต่พูดตรงๆครับ ไอ้สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้เนี่ยแหละครับ ทุกวันนี้แว็กทำให้มันเกิดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับในปัจจุบันตอนนี้กว่ายอดขาย
อืม
1,000 ล้านในปีที่ผ่านมา
ครับ
ค่ะ
ให้ add ไลน์เข้ามานะครับรับเพียงรุ่นละ50คนเท่านั้นนะครับมีโค้ชที่จะคอยพาคุณทำจนกว่าคุณจะทำเป็นเนี่ยนะครับจากทาง WAG add เข้ามาบอกว่ามาจาก FM 100.5 50 คนแรกเท่านั้นจะได้เรียนคอร์สออนไลน์ฟรีๆตั้งแต่ต้นจนจบแบบนี้เขาสอนกันเนี่ยถ้ามีการ search ในเน็ตเนี่ยเป็นหมื่นนะฮะน้องปริ้น
ใช่แต่นี่คือเรียนฟรีเรียนฟรี50คนนะคะคุณก๊อฟ
ใช่ครับ ตรงนี้ขอประมาณ
อืม
50 คนครับ เพราะว่า 50 คนเนี่ยครับสำหรับคนที่อยากทำจริงๆเนี่ย
ค่ะ
เรามีกำลังเพียงพอที่จะดูแล 50 คนนี้ได้อย่างดีที่สุดแน่นอนครับ
ครับ
อืม
คราวนี้มีคำถามครับคุณก๊อฟว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่าการเรียนออนไลน์กับที่นี่ตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้มันจะไม่โดนหลอกเพราะว่าเดี๋ยวนี้ใครๆก็ออนไลน์สุดท้ายไปโดนหลอกเต็มไปหมดเลย
อืม
คือพูดตรงๆครับไอ้เรื่องโดนหลอกเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะกังวลเยอะมากว่าเฮ้ยฉันจะโดนหลอกไหมนู่นนี่นั่นไหมก็เชื่อเรื่องนึงนะครับว่าทุกคนที่เข้ามาในวันนี้อย่างที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้มีความรู้เรื่องออนไลน์แต่คุณอยากเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้เรื่องออนไลน์
ค่ะ อืม
คำถามคือคนส่วนใหญ่เข้ามาเพื่อหารายได้คนส่วนใหญ่เข้ามาเพื่อพัฒนาชีวิต
อืม
ซึ่งก๊อฟมองว่าคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่แล้ว ไม่ได้มีอะไรให้เราได้หลอก
ค่ะ
อย่างที่สองครับเรามีออฟฟิศตั้งอยู่ใจกลางเมืองสาทร 5,800 ตารางเมตร หลังออฟฟิศของตึกเราอะนะครับ
ค่ะ
เป็นสน.
อืม
คำถามคือถ้าเกิดเราสอน ผู้ฟัง 50 คนต่อรุ่น เราสอนมาทั้งหมดเนี่ยจาก FM 100.5 เนี่ยทั้งหมด 20 รุ่น คำถามคือ 20 รุ่นเนี่ยมันตีเป็น 1,000 คน ถ้าเกิดเราหลอกลวงต้องมีสักคนหนึ่งแหละครับเดินไปสอนอให้คนมาจับเราไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าไอ้คำว่าหลอกลวงเนี่ยพี่เคนโดครับ
ครับ
ตัดไปได้เลยครับเพราะว่าวันนี้นะครับถ้าเกิดเราสอนแล้วคุณไม่ได้อะไร
อืม
คนที่จะโดนหลอกเนี่ยมันคือต้องบอกว่ามันยากมากครับที่
ค่ะ
เราจะโดนหลอกโดยการที่ ทุกอย่างมันอยู่ที่พิจารณาเรานะครับตรงนี้ผมมั่นใจครับว่าเราสอนคุณเต็มที่ถ้าเกิดวันนี้คุณฟังจบแล้วคุณไม่สนใจคุณบอกว่าการค้าขายออนไลน์มันยากเกินไปแว็กไม่มีการบังคับนะครับเราสามารถที่จะกลับบ้านได้เลยครับพี่เคนโดครับ
อืม อืม
ครับ แล้วความน่าสนใจความแตกต่างอยากให้คุณก๊อฟช่วยบอกความแตกต่างของแว็กกับการเรียนออนไลน์ทั่วๆไปหน่อยคุณผู้ฟังบางท่านอาจจะเพิ่งมาฟังนะครับว่าทำไมจะต้องไปเรียนกับแว็กจับใจความอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาเน้นปฏิบัติแต่ยังมีข้ออื่นๆที่แตกต่างจากการเรียนออนไลน์ทั่วไปไหมครับ
มันต่างกันอย่างนี้ครับพี่เคนโดสมมติวันนี้ครับเราเป็นคนไม่มีความรู้เลยเราไป search อินเทอร์เน็ตว่าอยากเรียนขายของในออนไลน์
อืม
เราก็ไปเรียนโรงเรียนมันก็เหมือนกับว่าวันนี้ครับพี่เคนโดก๊อฟอยากเป็นนักบริหารก๊อฟก็ไปเรียนมหาลัยแผนกบริหารแต่คำถามคือเรียนจบมาแล้วก๊อฟจะได้เป็นผู้บริหารหรือเปล่าอันนั้นไม่มีใครตอบได้
ค่ะ ค่ะ อ่าใช่ใช่
อืม
แต่วันนี้ครับคุณก็เหมือนกับคุณไปเรียนโรงเรียนออนไลน์อ่ะเรียนเสร็จปุ๊บคำถามคือก๊อฟถามคำแรกเลยคุณทำออนไลน์ไปแล้วนะพี่เคนโด
อืม
สมมติพี่เคนโดไปเรียนออนไลน์
ครับ
ก็ถามพี่เคนโดคำแรกเลยออกมาทำออนไลน์ไปแล้วถามพี่เคนโดคำเดียวพี่เคนโดตอบผมให้ได้คือพี่เคนโดจะขายอะไร
เออ
ในออนไลน์
ใช่
อันนี้แหละเป็นคำถามที่เจอบ่อยมากแม้กระทั่งไม่ใช่เรื่องแค่เรื่องออนไลน์นะเรื่องเด็กนักศึกษาจบใหม่บางทีพี่ไปเป็นวิทยากรในมหาวิทยาลัยเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
เด็กๆชอบถามเลยว่าจบไปผมควรทำอะไรดีแล้วจะตอบแทนยังไง
ใช่
ต้องตอบตัวเองให้ได้
ผมอยากเป็นนักบริหารบริหารอะไร
อืม
บริหารบริษัทไหน
อืม
บริหารเกี่ยวกับอะไรมันไม่มีคำตอบ
อืม มันไม่ชัดเจน
แต่ ใช่มันไม่ชัดเจนครับแต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้คุณมาเรียนกับแว็ก คุณรู้เลยว่าออกไปคุณต้องขายอะไร
ค่ะ
เพราะว่าแว็ก มีกลยุทธ์หรือว่ามีสินค้าให้คุณเลือกเอาไปขายในออนไลน์ที่มันเหมาะอยู่แล้วเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าสินค้าที่มันเอาไปแล้วไม่เหมาะในออนไลน์แว็กคงไม่นำเข้ามา
อืม
ในบริษัทตัวเอง
ค่ะ
อืม
ฆ่าตัวเองตายนึกออกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับแว็กปุ๊บเนี่ยจะมีสินค้าที่ให้คุณเอาไปขายในออนไลน์มันก็เหมือนกับว่า คุณมาเรียนบริหารที่เนี่ยแต่คุณออกไปคุณรู้เลยว่าคุณต้องไปบริหารบริษัทน้ำดื่มบริหารบริษัทเกี่ยวกับกระเป๋าบริหารเกี่ยวกับบริษัทอะไรอันนี้คือคุณจะรู้เลยว่าคุณจะไปบริหารสินค้าอะไร
ครับอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศาสตร์นะฮะ
อืม
แล้วก็สำคัญมากเพราะออนไลน์เนี่ยมันมีเทคนิคของมันอยู่ละเวลาเรียนเนี่ยมันก็มีหลักสูตรของมันอยู่แล้วว่าทำยังไงให้มันทำเป็น
ค่ะ
แต่การเลือกสินค้าไปขายนี่ยากกว่า
อืม
เพราะว่าบางคนเรียน
ใช่
ใช่ครับ
จนเก่งแต่ไปสต็อกสินค้าที่มันไม่ใช่สินค้าเทรนด์หรือว่าไม่ใช่สินค้าที่ออนไลน์ควรจะขายคุณก็เจ๊งตั้งแต่เริ่มต้น แต่แว็กเขามีสินค้าที่ลองทำการตลาดมาแล้วแล้วขายได้ทั่วโลกจริงๆ คุณก็เอาวิชาความรู้ที่คุณเก่งแล้วมาขายของที่มันขายได้มันก็หมายถึงยอดขายใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่เคนโดครับแล้วการที่ไปเอาสินค้าคนอื่นมาขายนะครับความเสี่ยงของการเจ๊งเนี่ยต่ำมากเลยนะครับพี่เคนโดพี่เคนโดลองมองอย่างนี้ครับ
ครับ
พี่เคนโดบอกว่าฉันอยากทำออนไลน์แล้วฉันไปเรียนออนไลน์มาเรียนเสร็จปุ๊บฉันไปผลิตสินค้ามาตัวหนึ่งผลิตเสร็จปุ๊บ
ฮะ
ดันไม่ตอบโจทย์ผู้บริโภคในออนไลน์สุดท้ายคุณนอนจมกองสินค้าไป
อืม
แต่วันนี้ครับข้อดีของ WAG คือคุณเรียนเสร็จปุ๊บเรามีสินค้าให้คุณเลือกสมมติว่า80ลิตรคุณหยิบมา3ลิตรคุณขายดีคุณก็รวยไปแต่ถ้าคุณขายไม่ได้คุณก็ไปหยิบมาอีก3ลิตรขายไม่ได้คุณไปหยิบมาอีก3ลิตรคำถามต่อไปคือคุณหยิบได้จนคุณเจอเสร็จปุ๊บคุณขายได้แค่นี้คุณก็ได้กำไรแล้วครับ
ครับคือไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องเจ็บตัวเพราะว่าการทำแบรนด์เนี่ยก็เสียตังค์เยอะเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าแบรนด์นั้นจะโดนใจชาวโซเชียลหรือเปล่าหรือว่าคนออนไลน์หรือเปล่าทั้งหมดนี้นะครับเป็นแค่บางส่วนที่จะได้เจอในการสัมมนาแต่ถ้าคุณไปเรียนจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะได้เจอมากกว่านี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้เป็น
อืม
หลักสูตรฟรีด้วยนะครับมีจำกัดอายุไหมฮะคุณก๊อฟบางคนบอกว่าเอาฉันอายุเกษียณ60แล้วเรียนออนไลน์ได้เปล่า
คือผมจะบอกว่าจริงๆแล้วนะครับทุกวันนี้ครับ เพียงแค่คุณจับโทรศัพท์เป็นเพียงแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตอยู่บ้าง
อืม
อะไรก็ได้ครับคุณก็ทำได้แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าทุกอย่างในบนโลกนี้ครับมันไม่มีอะไรที่กำหนดอายุหรือว่ากำหนดกฎเกณฑ์ก๊อฟเองเริ่มทำงานที่เนี่ยครับเริ่มค้าขายออนไลน์ตั้งแต่อายุ20ปี
อืม
นะครับบางคนเนี่ยมาเรียนกับก๊อฟเนี่ยตั้งแต่อายุ54ทุกวันนี้ครับสำเร็จเป็นคนที่มีกำไรจากการค้าขายออนไลน์เนี่ยหลักแสนบาทก็มีครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ทีนี้จะถามว่าแล้วระยะเวลาค่ะหลังจากที่ไปเรียนกับคุณก๊อฟแล้วหลังจากนั้นคนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จในตรงเนี้ยคิดว่าจะใช้เวลานานไหมคะ
ก็ต้องบอกงี้ครับว่าไอ้คำว่าประสบความสำเร็จเนี่ยแต่ละคนนะครับมีอันนี้สมมุติว่าอยากได้รายได้สัก
อืม
50,000 บาทจากการขายของออนไลน์แล้วกันนะครับแต่ละคนใช้เวลาเท่าไหร่คือก็ต้องบอกว่าถ้าก็บอกว่าเฮ้ยมาเรียนเถอะ2ชั่วโมงรวย
อืม อืม
50,000 แสนหนึ่งตลอดชีวิตอันนั้นโกหกแล้วครับ
ค่ะ อืม
วันนี้เราเอาความจริงมาคุยกันแต่ละคนมีพื้นฐานในการเล่นคอมพิวเตอร์เท่ากันไหมคำตอบคือไม่
ครับ
ก็ไม่อืม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ WAG ต้องการจากทุกคนก็คือต้องการทำให้ทุกคนเนี่ยมีผลลัพธ์ของการค้าขายเพราะฉะนั้นนะครับก็เคยเจอคนที่ช้าที่สุดแล้วกันนะครับ
อืม
ขายได้เดือนละหมื่นเนี่ยใช้เวลาประมาณ1เดือนเท่านั้นเอง
อืม
คำถามบางคนบอกโอ้ยทำไมน้อยจังเลยบางคนบอกว่าโอ้ยน้องก๊อฟพี่มาเรียนเดือนนึงพี่ได้แค่กำไร10,000เดียวจากการขายของออนไลน์เองเหรอ
ค่ะ
ลองดูอย่างนี้นะครับพี่เฮนโดบางคนใช้เวลาในการเรียนหนังสือเนี่ย19ปีเพื่อแลกเงินเดือน 15,000 แต่ถ้าวันนี้ครับก๊อฟสอน1เดือนและคุณสามารถเอาไปหาอาชีพเอาไปทำธุรกิจได้จากที่ไหนก็ได้ไม่ต้องมีเจ้านายเนี่ยได้เดือนละ10,000 บาทแค่นี้ครับคุณสามารถที่มีอิสรภาพทางด้านเวลาและการเงินเพิ่มขึ้นอีกต้อง10,000ต่อเดือนเลยนะครับ
อื
ครับโอ้โหน่าสนใจมากเห็นว่ามีเทคนิคที่ไม่เหมือนคนอื่นนะฮะที่ได้ยินมาก็คือการสร้างตัวแทนจำหน่ายทางออนไลน์อันนี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยมันคือเทคนิคอะไรฮะ
ม
คืออย่างนี้ครับหลายๆคนถามว่าทำไมก๊อฟเองเนี่ยถึงยอมเปิดสอน และยอมเหนื่อยกับการสอนออนไลน์แบบนี้ก๊อฟได้อะไร
ค่ะ
ก๊อฟอย่างนี้ครับวันนี้ก๊อฟมีเป้าหมายใหญ่อะพี่เฮโดก๊อฟอยากจะมียอดขายในปีนี้ 2,000 ล้าน
ค่ะ
แต่คำถามคือถ้าเราจะมียอดขาย 2,000 ล้านเนี่ยเราก็ต้องทำตัวให้ มีสาขาเพิ่มยกตัวอย่างเช่นถ้าพูดวันนี้
อืม
ร้านสะดวกซื้อเซเว่นนะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาอยากมียอดขาย 30,000 ล้านแต่ถ้าเขายังมีสาขาเท่าเดิมเขาไม่มีทางเพิ่มยอดขายได้
อืม อืม
เหมือนวันนี้เขาก็คิดว่าเฮ้ยทำไมเขายังต้องขยายสาขาวะอ๋อเพราะว่าเขาอยากจะมียอดขายเพิ่มก็นั่งคิดจะทำยังไงดีวะให้ตัวเองมี 2,000 ล้าน
อืม
ครับ
อ๋อรู้ละต้องสร้างคนรุ่นใหม่ๆมาขายของออนไลน์ให้ได้เข้าตัว
อืม
ครับ
แล้วต้องทำให้เขาเป็นในปีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยครับปีนี้สังเกตว่าทำไมเขาถึงทุ่มเทกับการ
ค่ะ
ออกสื่อในการสอนในการทำตรงนี้ทั้งที่จริงๆไม่ต้องทำก็ได้แต่
อืม อืม
เหตุผลที่มาทำเพราะอะไรครับเพราะว่าเราเนี่ยอยากจะขยายสาขาเนี่ยให้มันกระจายไปสู่ทุกพื้นที่
ค่ะ
และทุกคนเนี่ยแค่ขายของในออนไลน์แต่ได้เพียงแค่คนละไม่กี่ชิ้นแค่นี้ครับยอดขายแว็กกลายเป็น
อืม
2,000 ล้านในปีนี้แน่นอนครับ
โอ
ครับ
้
โอ้โหผมไปเห็นบรรยากาศการเรียนมาบ้างแล้วเนี่ยฮะเห็นทั้งแบบวัยรุ่นเองแล้วก็อายุ60ขึ้นก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับในช่วงสุดท้ายแฟนๆรายการฟังกันอยู่ครับคุณก๊อฟอยากจะให้คุณก๊อฟเชิญชวนหน่อยครับคนที่สนใจอยากจะร่วมเรียนออนไลน์50คนแรกเท่านั้นทางแอดเข้ามาแล้วบอกว่ามาจาก FM 100.5 50 คนเท่านั้นนะครับเราจำกัด50เพราะว่าทุกคนจะได้เรียนกับโค้ชแบบตัวต่อตัวครับช่วงสุดท้ายฝากอะไรหน่อยฮะ
ขอเรื่องสุดท้ายแล้วกันนะครับหลายๆคนนั่งคิดในใจว่าฉันไม่เก่งอ่ะฉันจะทำได้ไหมนะครับวันนี้ครับก็มีภาพบางภาพที่อยากจะให้ทุกคนลองนึกตามนะครับทุกวันนี้เดินไปตามท้องถนนทุกคนก็จะเห็นคนเดินกดโทรศัพท์ไปนั่งกินข้าวทุกคนก็จะเห็นคนกดโทรศัพท์
อืม
เด็กอายุ2 ขวบทุกคนก็เคยเห็นว่าทุกวันนี้เด็ก2 ขวบกดโทรศัพท์เป็นแล้ว
อืม
คำถามถัดไปคือถ้าเกิดคนพวกนี้โตขึ้น เขาค้าขายในออนไลน์ถ้าในวันหน้าเราขายของในออนไลน์ไม่เป็นเราจะใช้ชีวิตในการทำอาชีพนี้ยังไง
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้โอกาสมาถึงทุกคนแล้วครับเพียงแค่คุณเปิดใจครับเข้ามานั่งเรียน ภายในระยะเวลา2 ชั่วโมงนี้คุณจะได้รู้ตัวเองครับว่าคุณจะสนใจลุยต่อหรือไม่ลุยต่อเท่านั้นเองครับพี่เคนโดครับ
อืม ต้องลองไปฟังก่อนนะคะเดี๋ยวว่ากันอีก
ครับ ฮะ
ครับ
ทีนะคะ
ครับก็ไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นคอร์สฟรีนะครับคอร์สฟรี50คนแรกอย่างที่คุณก๊อฟบอกว่าถ้าแนวทางของ WAG เนี่ยมันถูกจริตกับเราแล้วเราก็มองว่าปลายทางมันคือเงินใครทุกคนก็อยากจะมีรายได้เสริมเท่านั้นใช่ไหมฮะคุณก๊อฟทาง
อืม อืม
WAG เองก็ยินดีที่จะสอนตั้งแต่ต้นจนจบให้ทุกคนค้าขายออนไลน์เป็นวัน
ทุกคนเลยครับพี่เคนโด
อืม
นี้ขอบคุณคุณก๊อฟนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับพี่เคนโดยินดีครับคุณปิ๊นขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
ฮะคุณก๊อฟวงศกรวงโชติปิ่นทองก็อายุ29ย่าง 30แต่สามารถที่จะดูยอดขายปีที่แล้วเนี่ย
ใช่
1,000 ล้านบาทแล้วก็อย่างที่บอกว่าเรื่องของภาษีอีคอมเมิร์ซเขาไม่กลัวอยู่ละเพราะว่าเขาเสียภาษีเนี่ยถูกต้องเนี่ยตั้งแต่ปี
อืม
2550 ด้วยซ้ำตั้งแต่เริ่มต้นการทำธุรกิจออนไลน์ของทางแว็ก
ใช่ เดี๋ยวนี้นักธุรกิจเก่งๆนะคะคนที่จะประสบความสำเร็จก็ อายุยังน้อยไฟแรงนะคะก็ที่สำคัญเนี่ยคือทำอย่างถูกกฎหมายด้วย
ฮะ
หลังจากที่เราสัมภาษณ์ทั้ง ตลาด .com นะคะ
ตลาด
แล้วก็แว็กเนี่ยจะเห็นว่าทั้งสองท่านนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ แล้วก็พอ
ฮะ
add เข้าไปปุ๊บก็คุณก็จะได้เป็น1ใน50ที่เข้าไปอบรมฟรี แล้วก็รายละเอียดถ้าใครอยากจะถามว่าไปอบรมที่ไหนอะไรยังไง ไปคุยกันในไลน์เลย
คือบางคนมาบ่นด้วยนะทำไม add ไปแล้วไม่เห็นมีใครเรียกฉันไปเรียนก็ add มาไลน์ขึ้นน่ะ
ไม่ต้องมาที่คลื่น 100.5
<laughs> มาเต็มเลยเนี่ยนะฮะวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามด้วยนะครับเต็มอิ่มจริงๆวันนี้เราให้บรรยากาศไปในเรื่องของออนไลน์แล้วก็อีคอมเมิร์ซเยอะเพราะว่ามันเป็นกระแสของโลกและเราทุกๆคนก็ต้องกระโจนไปเล่นออนไลน์กันหมดแหละใครที่ไม่ออนไลน์ตอนนี้ก็ถือว่าน่าจะอยู่ในสังคมยากๆแล้วใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะเอาวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ส่งข้อความมาคุยทั้งใน LINE นะคะ แล้วก็ SMS รวมถึงที่ Facebook Live ด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ปริ้นกับพี่เคนโดบ่าย 2นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
100.5 คืบหน้าข่าว News Update ช่วงแชร์เล่าข่าวเด็ด